นี่ถึกแล้วพี่น้องหนูหวายยังตัวเป็นๆหนึงยังบ่ตายเลย นี่ สบายดีแล้วก็สวัสดี เข้าสู่ช่องบ่าวลิด Channel คือเก่า มื้อนี้ก็หาล่าหนูคือเก่าพี่น้อง มาใส่กับ ใส่กับน้องชายผู้หนึ่ง สิได้หรือบ่ได้บ่ฮู้พี่น้อง <laughs> บ่จัก มีแต่ถ่ายเบิ่งพร้อมกัน ไปตอนนี้กำลังเดินทาง บัดนี้เราลงเลาะ หาแถวถ้ำใหญ่ๆแถวนี้ ถ้ำใหญ่หลาย บัดนี้คือฮอดถ้ำ ที่บ่อนน่ะจะใส่กับพี่น้อง ให้เพิ่นใส่กลับมาแต่ค่อยอ่า สิหาบ่อนใหม่ หาใส่กลับหั้นนะ อันนี้คือจุดบ่อนหนึ่ง ให้เพิ่นลองก่อน เหยื่อของหนูก็คือเอาหมากบกคือเก่าพี่น้อง นี่ <laughs> กลับลั่นพี่น้อง <laughs> อ่ะมื้อนี้ บาดเดได้แล้ว ถือว่า เริ่มใส่กะ หมากบกใส่ซองสองอัน เด้อ เพิ่นจะวางบ่อนนี้อันหนึ่ง เห็นแบบว่าแป้นหั้นนะ เห็นหอยหนูไป เห็นเอาไปนี่เอาไปนี่นี่เด้เออ เออดูเอาไปนี่ถอยถอยไป เออ เราต้องมัดคือเก่าพี่น้อง ทางเทิงมีแต่คำใหญ่ๆพี่น้องหิน มื้อนี้ฝนฟ้าก็ ก็อยากตกแน่พี่น้อง หาแบบบ่อนอ่าหนูเคยไป แต่บ่อนนี้บ่เห็นบ่เห็นอ่ารอยตีนมันแต่บ่ใส่บ่อนนี้นะ เดี๋ยวไปต่อ เพิ่นจะวางบ่อนนั้นอันหนึ่ง ผมจะวางไว้นี่ มื้อนี้มีทั้งลมทั้งฝนพี่น้อง ป้า ว้านี่ ไข่ตุ๊กแกพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งมันก่อน ฝนนี่ก็ได้พี่น้อง ฝนก็จะตกเลย ตายละบัดนี้ โอ้ย ว้าวตัวฝนตกพี่น้อง ขนาดเฮา อยู่ถ้ำนะข้างนอก ฝนตกแห้งเลย ให้เพิ่นวางบน หูถ้ำนี่อันหนึง มันถือยันมันออกมาแต่พุ่นนั่นนะ นี่ จากมันสิออกหรือบ่ เดี๋ยวเราสิไปบ่อนใหม่อีกไปต่อ ตอนนี้ก็ ใช่ครับสำเร็จกับฝนตกหำพี่น้องไงก็เลยพาน้องมาลีอยู่ แถวเที่ยงให้ ของชาวบ้านเนาะ ฝนตกโคตรแห้งเลยพี่น้อง <laughs> ถือว่าเสียงก็ บ่ค่อยได้ยินชัดปานใดพี่น้องเนื่องจากว่าฝนตกก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เฮามาลี้อยู่ให้แถว อ่าแคมทาง ให้ประชาชนพี่น้อง ปอต้องฝนตกแห้งอีหลีเหรอ การใส่กับของเฮาก็สำเร็จกับมีแต่กับดักมีแต่ เก้าแผ่นซื่อๆบ่หลาย ถือว่า ฝนตกเอ่อใส่ไปพร้อม <laughs> ฝนตกหำจนเปียกเบิดทรงเสื้อพี่น้อง ตอนนี้ก็ เมื่อเพื่อน ขับรถเมื่อ และเจอกันมื้ออื่นถึกบ่ถึกก็ <laughs> คือว่า บ่ฮู้คือกัน เนื่องจากว่าฝนตก เฮาบ่เห็นชัดว่าบ่อนใดที่หนูอ่าไปตลอดหั้นน่ะ เฮาบ่เห็นชัดเจนเพราะว่า ช่วงฝนเฮาเฮาไปแถวถ้ำแถวป่าหั้นน่ะมันจะมืดพี่น้องอืมแต่เมื่อกี้นี้ว่าตอนใส่กลับก็ถ่ายยังบ่จบก็เลย ตัดภาพไปอยู่ให้เลย เนื่องจากว่าฝนตกออกกล้องบ่ได้พี่น้องก็ขอโทษขออภัยหลายนำพี่น้องทุกคนพี่น้องตอนนี้โอเค ตอนนี้ก็ สิมื้อเฮือนละ เจอกันมื้ออื่น บัดนี้คือ ตอนเช้า สิไปยามกลับพี่น้อง วันนี้ป๊าด ฝนตกแฮงหนาวแท้หนาวว่าพี่น้องเอ้ย อ่ะตอนนี้ก็สิไปยามกลับเนาะมันสิได้หรือบ่พี่น้อง คือสิบ่ถึกดอก ใส่มาวันนี้ก็บ่อยากมั่นใจเท่าใด เพราะว่าฝนตกนะ มันจะมืดเข้าป่าก็ เห็นก็บ่ค่อยชัดเจนปานใดบ่อนใส่กลับ โอ้บ่เห็นสิถึก บ่กินฮอดเหยื่อซ้ำ อ้าว กลับตัวนี้หลุดพี่น้อง มันหลุดแล้วไปได้เฉยพี่น้องเอ้ย ตกแก่ นี่บ่หนึ่งบ่ถึกจักเทื่ออ๋อประมาณเลยพี่น้องมื้อนี้โอ้กินแต่หมากบกหนูบ่ถึกย้อนฝนตกบ่สิบ่ถึกพี่น้องเปียกมันซึมเบิดหินแถวนี้ฝนตกแฮงเมื่อวานนี้นะนี่น้ำซึมมาเลยบ่ฮู้นี่ก็บ่ถึกอีกแล้วบ่ฮู้นี่ก็บ่ถึกอีกแล้วน้ำยังซึมอยู่แถวอาธรรมก็เลยหนูบ่อยากออกหั้นนะนี่เด้ถึกแล้วตัวน้อยหนึงพี่น้องนี่ผ่านไปกับดักกะเจ็ดแผ่นได้แต่หนูตัวหนึ่งถือว่าประมาณแถมื้อนี้มื้อนี้นะเมื่อวานนี้มืดเบิดแถวนี้ฝนตกแฮงทั้งลมพี่น้องโอเคทำแถวนี้ก็มีกับดักมีแต่เจ็ดแผ่นถึกตัวหนึ่งเพราะว่ายังแต่เรือสองแผ่นอยู่เทิงฮะบ่ทางเข้าเมือก็เลยสิขึ้นไปเบิ่งเลยก็เมือเลยไปตอนนี้เรายังสิแวะเบิ่งกับเรายังสองแผ่นอยู่นี่เมื่อวานนี้น้ำเต็มหมดเลยบ่นี่ป๊อดโธ่น้ำแห้งแท้พี่น้องเมื่อวานนี้นะไปเบิ่งกลับนี่ก่อนเหลือยังสองแผ่นสิมันถึกหรือบ่พี่น้องเอ้ยห้วยตัวนี้เต็มเบิดเลยน้ำเมื่อวานนี้นี่ถึกแล้วพี่น้องหนูหวายยังตัวเป็นๆหนึ่งยังบ่ตายเลยโอ้ย อ๋อตะเกียง โอ้ นี่ ยังตัวเป็นๆยังบ่ตายเลย แต่ว่า บ่ได้ใหญ่ปานใด เหลือแผ่นสุดท้าย เอ้า ลั่นเลย โอ้หลุดพี่น้องกลับตัวนี้ หลุดแล้ว หมากบกกระเบิด อ้าว การใส่กับดักอะ เบิดมีแต่ ขึ้น เมื่อ อ่ะการใส่กับดักของเฮาก็ เบิดเท่านี้พี่น้องฮะนี่ได้แต่ช่องโต ถือว่าบ่จักมานปานใด นี่ครับทั้งเบิดเก้าแผ่น ได้หนูแต่ช่องโต หนูตัวนี้ยังมาบ่อยากตายปานใด ยังตัวเป็นๆนึง ยอมเลย อ่ะก็คลิปนี้ก็ อยากจบเพียงเท่านี้ท่านผู้ชม อย่าลืมติดตามต่อไปคลิปหน้า การใช้กับดักของเฮาก็ มันบ่มันก็คือที่เห็นแหละได้หนูสองโตว บัดนี้ก็ สิเมื่อแล้วพี่น้อง อืม อย่าลืมกด ติดตามคลิปหน้าด้วยพี่น้องคลิปต่อไปคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจอ่าสิสู้เฮ็ดคลิป ต่อไป อ่าคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่า สบายดีเจอกันข้างหน้าบ๊ายบาย